วัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลีโอครับ
กันครับ
มีนาค่ะ
นานาค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
Paro International School
นี่วันนี้เราจะมา fit check น้องทั้งสี่คนนี้กันนะครับว่าสี่คนนี้ใส่เสื้อผ้าอะไรกันมาบ้าง คนแรกเสื้อ
CPS ค่ะ
เสื้อ CPS Chap ราคาอยู่ที่ประมาณ 990บาท
กระเป๋าค่ะ
Aristotle Bag ราคาประมาณ 7,950 บาท
กางเกงรองเท้า
แม่ซื้อให้ค่ะ
รองเท้าที่แม่ซื้อให้ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,700 บาท
คนต่อมา
เสื้อ Stussy Seoul ค่ะ
เสื้อ Stussy ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,300บาท
กระเป๋าจิกจากแม่
กระเป๋าจิ๊กจากแม่ตัวนี้ราคาประมาณ 499 US ดอลลาร์
รองเท้า Crocs ค่ะ
Clog Classic Platform ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,590 บาท
เสื้อเอมี่ครับ
เสื้อเอมมี่ปารีสราคาอยู่ที่ประมาณ 6,300 บาท
เท้าก็คล็อกครับ
รองเท้า Clog Classic ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,190 บาท
เสื้อ Uniqlo
เสื้อ Uniqlo ของน้องรีโอราคา 990 บาท
ก็รองเท้าคือ Adidas
Samba OG Shoes ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,800 บาท
นี่คุณน่าครับคนนี้คุณน่าโอเค วันนี้พี่มีขนมโปโกโลให้ทั้งสี่คนด้วย โอเคสุดท้ายเปิดวาร์ปให้พี่หน่อย